สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักยิ่งกับผมเบสฟิลลิ่งดีครับผม วันนี้อยู่กับในเกม Theo Town part ที่ 14 แล้วนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ชอบเกมนี้นะฮะ รู้สึกดีใจมากๆเลยที่มีคนติดตามเกมนี้อยู่นะ ถ้าใครมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ โอเค วันนี้นะฮะเรา ครั้งที่แล้วเราได้สร้าง เป็นเมืองใหม่ของเรานะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็น รูปร่างดีขึ้นนะ ส่วนตรงนี้ที่ทำไว้นี่ก็คือจะเป็นโซนแบบทางเข้าเมือง วันนี้ผมจะมาทำท่าเรือสักหน่อย ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแก้ไขสักหน่อยนะ มัน ไม่ค่อยสวยนะดูดิ เละเทะเหลือเกินนะ ก็ สำหรับใครที่อยากจะทำกลางวันกลางคืนนี่มันจะมีให้โหลดตรงนี้นะฮะ อ๋อตัวนี้ฮะไปกดที่รูปเฟืองนะ แล้วก็จะมีคำว่าปลั๊กอินนะ โอเค แล้วมันก็จะมีให้โหลดนะ ก็สามารถเข้าไปเลือกดูกันได้นะฮะ ว่าชอบอะไร มีเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมต้องโหลดมาเล่นบ้างละ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาจัดการกับ เมืองตัวนี้ก่อน มาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกเราสร้างถนนออกมา มันดูเป็นรูปเป็นร่างสักหน่อย แล้วก็จะมีท่าเรือตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเนี่ยผมจะทำเป็นแบบท่าเรือท่องเที่ยวนะ เป็นแบบเรือเดินสมุทร ใช่ไหม เรือยอชต์เรืออะไรพวกนี้ฮะ เรือโดยสารนะผมจะไปโหลดมาสร้างไว้นะ แต่วันนี้เราสร้างที่เรามีก่อนนะฮะ โอเค ตรงนี้เป็นที่ของท่าเรือนะ ก็รอเขาขึ้นแล้วกัน เดี๋ยวผมเดินน้ำรอเลย เดินน้ำนะ เดินน้ำ <laughs> ท่อก็จะมั่วหน่อย มั่วเลยแหละ ไม่ใช่หน่อยอ่ะ จึงต้องมีเขตพาณิชย์สักหน่อยนะฮะ เป็นแบบ ที่ขายของของชนบทนะ แต่ว่าผมจะใช้เป็นเลเวล1เท่านั้นนะ โอเค ขึ้นมาละ นี่ขึ้นแล้ว ไม่เป็นไรอ่ะ การเข้าถึงคมนาคมไม่มีนะ ไม่ถึงอ่ะเพื่อน เออ ไม่ถึงจริงด้วย สงสัยผมต้องสร้างรถไฟตรงนี้หน่อยละ รถไฟไปเลยเราอ่ะ เนี่ยแถวบ้านผมก็จะใช้รถไฟในการเดินทางนะ ผมก็เลยอยากทำแบบ แถวชนบทบ้านเรานะฮะ โอเค พอใจแล้ว ทีนี้ก็มีรถไฟในการเดินทางไปได้นะ ต้องมีลงสถานีตรงนี้ด้วยนี่ มาสถานีนี้เพื่อลงสถานีของ ร้านค้าร้านขายนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำงาน ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้าน เอารถไฟไปเลยเพื่อน <laughs> คิดอะไรไม่ออกใส่รถไฟไป ไม่ทำรถไฟตัดด้วยเอ้ยสวยสวย <laughs> ไฟแดงก็จะหยุดด้วยนะรถไฟนะ <laughs> เออสวยสวย แต่ตอนนี้ยังไม่มีเรือมาเลยนะ เดี๋ยวสร้างเขตพาณิชย์เพิ่มสักหน่อยนะฮะ เพื่อให้มันเหมาะกับ เขตอุตสาหกรรมด้วยนะ จะได้มี ฐานผลิตเพื่อไปส่งขายแล้วก็ต้องมีผู้บริโภคก็คือชาวบ้านนั่นเองนะ งั้นฝั่งนี้อาจจะต้องมีตึกสักนิดหนึ่ง โซนเมืองโซนเมือง <laughs> นี่คือโซน นอกเมืองขับเข้าไปในเมืองนะ <laughs> แล้วที่แถวบ้านนอกก็ดีอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีที่สาธารณะเยอะมากนะ จะทำตรงนี้ไว้ เอาไว้ให้พาเด็กหรือคนแก่มาวิ่งเล่นกันนะ ฝั่งนี้ยังไม่มีที่ว่าการอำเภอเลยเดี๋ยวผมสร้าง ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็สวนต้นไม้นะเหมาะสุดๆละ โอ้สวยงามจริงๆเลยดูดิ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะต้นไม้ <laughs> ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ดูเงียบสงบดีนะ ถึงมันจะดูมั่วหน่อยแต่ ก็มีความสุขดีนะ <laughs> อะไรวะ อันนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆนะเป็นเมืองชนบท ว่าวันนี้ก็หลักๆเราก็จะมาทำ เมืองชนบทกันนะฮะหลักๆเลยนะวันนี้นะ และที่สำคัญก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะมาสร้างสนามฟุตบอลให้ด้วยนะ ขอพื้นที่สักหน่อยแล้วกันนะ มันก็รู้สึกสบายใจดีนะถ้าได้มาเล่นเราเหมือนเราได้พักผ่อนด้วยนะ แล้วก็สร้างตามจินตนาการของเราไป บางทีสร้างไปสร้างมาก็อยากเข้าไปอยู่ในนั้นเองด้วยซ้ำ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมสร้างอาคารพาณิชย์เพิ่มสักนิดหนึ่งแล้วกัน ดูเหมือนว่าฝั่งนี้ต้องการสวนสาธารณะสักหน่อยนะฮะ ลานกิจกรรมอะเผื่อได้จัด งานสำหรับ คนงานฝั่งนี้ได้นะ อ้าวมีเรือแล้วนี่ เราพาคานฮะให้เรือวิ่งสักหน่อย นี่ทุน ให้เรือสัญจรไปได้นะ เสร็จก็มาเล่นบอลกันได้เลยนะนี่ อาจจะได้กินปลาเยอะหน่อยตรงนี้ ส่วนเมืองตัวนี้ก็ เงียบสงบดีนะ แล้วก็ชนบทเราก็ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวนี้ผมค่อย สร้างเพิ่มนะว่าจะสร้างอะไรต่อเดี๋ยวค่อยมาคิดกันนะ เรามาดูฝั่งนี้สักหน่อยนะ ที่เราว่าจะขยายออกมานะขยายขึ้นเดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดตรงนี้ทิ้งไปก่อน ตัดทิ้งไปก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นถนนดินไว้ก่อนนะ ก็รถไฟผมก็จะทุบทิ้งนะ เมืองนี้ก็เขตปกครองก็จะประมาณนี้ กว้างใหญ่เลย แต่ว่าผมจะเริ่มเดินเส้นใหม่นะ อันนั้นมันมั่วไปจริงๆผ่าครึ่ง ก็จะได้ครึ่งนี้ เอาแค่นี้กัน เพราะว่าเราทำมั่วกันนะ เราจะต้องย้ายมาฝั่งนี้สักหน่อย โปรเจกต์ใหญ่ฮะ สร้างเมืองใหม่อีกแล้วนะ ให้มันดูแบบครึ่งๆสักหน่อย 18เลย ผ่าครึ่งประมาณนี้ อันนี้ผมตัดทิ้งกัน นี่มีที่ว่าการอำเภอ อ๋อ ศาลากลางนะ ผมจะย้ายมาอยู่ตรงกลางเลย พอดีเลย อ้าว ฟังไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างละ6แล้วกัน เอ๊ะ 7 สร้างให้ยาว7เพื่อมีพื้นที่ให้ได้6อ้าวไม่มี5วะ 1 2 3 4 5 1 2 3 สร้างยาว7เพื่อมีพื้นที่ให้ได้5โอเค โอเค ได้อยู่ อนาคตต้องเป็น ทางเดินรถทางเดียวนะ ก็ดูเนียนอยู่ มันดูกึ่งกลางอยู่เนาะ <laughs> ผมกำลังแบบงงกับทางนี้อยู่ ก็พื้นที่นี้จะเหลือพื้นที่เยอะกว่านะถ้างั้น ประมาณนั้นแล้วกัน นี่ก็คันนี้ โอเค ก็เรียกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่วิศวกรไม่ได้คุยกันอีกแล้ว <laughs> ก็ดีฮะ จะได้ผสมจริงดีเหมือนกันนะ <laughs> หาข้อแก้ตัวเอง โอเค กับเมืองใหม่เราที่ต่อเพิ่มมานะ ฝั่งนู้นก็จะทำคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลัง <laughs> ฝั่งนี้มีพื้นที่เยอะกว่านะ ก็นั่นแหละครับ ก็เหมือนในชีวิตจริงนะ ก็ต้องมีความผิดพลาดกันบ้างนะ แต่มันก็ดูเป็นแบบ สีสันในชีวิตดีเหมือนกันนะฮะ จะได้มีเรื่องเล่าให้ลูกหลานนะ เขาเรียกว่าหาข้อแก้ตัวให้ตัวเองนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผม วันนี้เราก็ได้ เมืองชนบทท่าเรือ แค่นั้นจริงๆ เมืองนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาละ เอาอยู่ของเขาดีละ เดี๋ยว EP หน้าเรามาสร้างเมืองใหม่ตรงนี้นะฮะ ให้มัน เป็นเมืองใหญ่เลย แบบมหานครใหญ่เลยนะตรงนี้ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะขยับ ตรงนี้มาอีกนิดหนึ่งให้มันเท่ากันเลยนะ ถ้าเกิด ผมขยันนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ 8 โอ้โห หายไปเยอะเหมือนกัน 8 เอามาไว้นี่กัน ทำจุดไว้ก่อน ทำจุดมาร์ก เหยียบมาตรงนี้ปุ๊บ นี่ก็ต้องเพิ่มเท่าไหร่วะ จากตรงกลาง 35อ๋อ อันนี้ 37 ต้องย่นเหรอย่นมานี่เหรอ ใช่ไหม คิดถูกใช่ไหม ให้มันเท่ากันนะ ก็คือ 35 อันนี้ยาวนี่มา 35 โอเค เดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยมาปรับเปลี่ยนกันใหม่ดีกว่านะฮะ